ก็เขาเรียกน้ำกรดก็ได้นะคะ น้ำส้มก็ได้นะคะ ผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำเปล่านะคะ ทุกคนจ๋าเราจะใช้น้ำเปล่าเท่านี้นะคะ เพียงนี้ค่ะค่ะแล้วก็จะมาหยอดยางนะคะ ทุกคนนะคะ จะพาเพื่อนๆเดินมาหยอดยางนะคะ ยางก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราจะทำเป็นน้ำยาค่ะค่ะแล้วก็จะมาหยอดยางนะคะ ทุกคนนะคะ จะพาเพื่อนๆเดินมาหยอดยางนะคะ ยางก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราจะทำเป็นน้ำยาแถวนี้นะคะ ที่ยังไม่หยอดนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาหยอดยางก่อน ต้นนี้เลยค่ะ จะให้ดูน้ำยางนะคะ นี่คือน้ำยางค่ะค่ะ แล้วก็จะมาหยอดยางนะคะ ทุกคนนะคะ จะพาเพื่อนๆเดินมาหยอดยางนะคะ ยางก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราจะทำเป็นน้ำยางราคานะคะ แล้วทีนี้เราก็จะใส่น้ำส้มนะคะ เป็นน้ำส้ม ก็เขาเรียกน้ำกรดก็ได้นะคะ น้ำส้มก็ได้นะคะ ผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำเปล่านะคะ ทุกคนจ๋าเราจะใช้น้ำเปล่าเท่านี้นะคะ เพียงนี้จะทำการคนนะคะ คนคนคนให้ให้น้ำยางมันเหนียวแถวนี้นะคะ ที่ยังไม่หยอดนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาหยอดยางก่อน ต้นนี้เลยค่ะ จะให้ดูน้ำยางนะคะ นี่คือน้ำยางโอเคนะคะ ทุกคนคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหยอดยางต่อเราจะมาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านจ้า มันจะมันจะเริ่มแข็งแข็งตัวนะคะ เหนียวแล้วเห็นไหมคะ มันไม่เป็นน้ำแล้วนะคะ มันจะเริ่มแข็งแล้วนะคะ ทุกคนนะจ๊ะ คือยางต้นนี้ค่ะค่ะ แล้วก็จะมาหยอดยางนะคะ ทุกคนนะคะ จะพาเพื่อนๆเดินมาหยอดยางนะคะ ยางก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราจะทำเป็นน้ำยางก็เขาเรียกน้ำกรดก็ได้นะคะ น้ำส้มก็ได้นะคะ ผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำเปล่านะคะ ทุกคนจ๋าเราจะใช้น้ำเปล่าเท่านี้นะคะ เพียงนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาหยอดยางเหมือนเคยนะคะ ทุกคนงานประจำนะคะ ที่ต้องทำทุกวันนะคะ มากับมอไซค์คู่ใจนะคะ วันนี้นะหนึ่งส่วนสี่นะคะเนาะประมาณนั้นเนาะนะคะ คันยุงกัดค่ะทุกคนนะคะหนึ่งส่วนสี่นะคะ ทุกคนจ๋านะจ๊ะเราจะใช้หนึ่งส่วนสี่ตอนนี้ฟ้าร้องค่ะทุกคนจ๋าไปเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ใหม่นะคะ โทรศัพท์โดนน้ำนะคะ จอก็จะสีมัวๆนะคะ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ทุกคนนะคะ อยู่แถวไหนล่ะอ๋อแถวนี้ยังอยู่แถวนี้นะคะ ที่ยังไม่หยอดนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาหยอดยางก่อน ต้นนี้เลยค่ะ จะให้ดูน้ำยางนะคะ นี่คือน้ำยางแถวนี้นะคะ ที่ยังไม่หยอดนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาหยอดยางก่อน ต้นนี้เลยค่ะ จะให้ดูน้ำยางนะคะ นี่คือน้ำยางมันปรีดได้เต็มเต็มถ้วยแล้วนะคะ ก็เลยแกะออกนะคะ ก็เลยแกะออกเอามาพักไว้ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน แกะออกมาพักไว้ตรงนี้นะคะ น้ำยางพารานะคะนะจ๊ะทีนี้เราก็จะใส่น้ำส้มนะคะ เอาน้ำส้มลงไปนะคะ ทุกคนเอาน้ำส้มลงไปจ้ะแล้วก็แถวนี้นะคะที่ยังไม่หยอดนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาหยอดยางก่อน ต้นนี้เลยค่ะ จะให้ดูน้ำยางนะคะ นี่คือน้ำยาง เดี๋ยวเอา เอาขวดน้ำส้มวางไว้ก่อนเนาะ จะพาเพื่อนๆไปดู ไปดูเห็ดนะคะทุกคน จะพาไปดูเห็ด เห็ดที่เห็นไว้เมื่อเช้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาหยอดยางเหมือนเคยนะคะ ทุกคนงานประจำนะคะ ที่ต้องทำทุกวันนะคะ มากับมอไซค์คู่ใจนะคะ วันนี้นะคะ มันกรีดได้เต็มเต็มถ้วยแล้วนะคะ ก็เลยแกะออกนะคะ ก็เลยแกะออกเอามาพักไว้ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน แกะออกมาพักไว้ตรงนี้ จะทำการคนนะคะ คนคนคนให้ให้น้ำยางมันเหนียวโอเคนะคะ ทุกคน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหยอดยางต่อเราจะมาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยนะคะ ทุกคนจ้านะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านจ้า จะทำการคนนะคะ คนคนคนให้ให้น้ำยางมันเหนียวโอเคนะคะ ทุกคน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหยอดยางต่อเราจะมาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยนะคะ ทุกคนจ้านะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านจ้าค่ะไปเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ใหม่นะคะ โทรศัพท์โดนน้ำนะคะ จอก็จะสีมัวๆนะคะ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ทุกคนนะคะ อยู่แถวไหนล่ะ อ๋อแถวนี้ยังอยู่มันจะมันจะเริ่มแข็งแข็งตัวนะคะ เหนียวแล้วเห็นไหมคะ มันไม่เป็นน้ำแล้วนะคะ มันจะเริ่มแข็งแล้วนะคะ ทุกคนนะจ๊ะ คือยางต้นนี้แถวนี้นะคะ ที่ยังไม่หยอดนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาหยอดยางก่อน ต้นนี้เลยค่ะ จะให้ดูน้ำยางนะคะ นี่คือน้ำยางนะคะ เป็นเห็ด เห็ด เห็ดปวกน้อยนะคะที่อยู่หมองนี้นะคะ ทุกคนจ้านะคะ ใช้ไม้ในการคนน้ำยางนะคะ ก็หักเอาแถวนี้ละค่ะ <laughs> นะคะ เอาเป็น เป็นไม้กิ่ง กิ่งยางยางต้นยางนะคะ เป็นเห็ด เห็ด เห็ดปวกน้อยนะคะที่อยู่หมองนี้ มันจะ มันจะเริ่มแข็งแข็งตัวนะคะ เหนียวแล้วเห็นไหมคะ มันไม่เป็นน้ำแล้วนะคะ มันจะเริ่มแข็งแล้วนะคะ ทุกคนนะจ๊ะ คือยางต้นนี้ลมจะมาแล้วค่ะ ฝนจะมาแล้วค่ะ ลมมาฟ้าร้องลมจะมา ฝนจะมานะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินไปฝั่งโน้นนะคะ น้ำส้มหมดก่อนนะคะ ก็เขาเรียกน้ำกรดก็ได้นะคะ น้ำส้มก็ได้นะคะ ผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำเปล่านะคะ ทุกคนจ๋า เราจะใช้น้ำเปล่าเท่านี้นะคะ เพียงนี้จะทำการคนนะคะ คนคนคนให้ให้น้ำยางมันเหนียวข้นทางบ้านนะคะโอ้โหทางบ้านพี่น้องคนเอิญว่าอย่างอันนี้จะเห็นแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู โทรศัพท์ไม่ค่อยชัดเนาะมัวมัวเห็นไหมคะทุกคนขวดขวดก็เลยเดินมาเอานะคะ น้ำส้มขวดใหม่นะคะ ก็จะหยอดเหลือมันจะมันจะเริ่มแข็งแข็งตัวนะคะ เหนียวแล้วเห็นไหมคะ มันไม่เป็นน้ำแล้วนะคะ มันจะเริ่มแข็งแล้วนะคะ ทุกคนนะจ๊ะ คือยางต้นนี้อ้างนะคะ น้ำยางพารานะคะนะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำส้มนะคะ เอาน้ำส้มลงไปนะคะ ทุกคน เอาน้ำส้มลงไปจ้ะ แล้วก็ เดี๋ยวเอา เอาขวดน้ำส้มวางไว้ก่อนเนาะ จะพาเพื่อนๆไปดู ไปดูเห็ดนะคะ ทุกคน จะพาไปดูเห็ด เห็ดที่เห็นไว้เมื่อเช้าขวดก็เลยเดินมาเอานะคะน้ำส้มขวดใหม่นะคะก็จะหยอดเหลือค่ะไปเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ใหม่นะคะโทรศัพท์โดนน้ำนะคะจอก็จะสีมัวๆนะคะอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะทุกคน นะคะอยู่แถวไหนล่ะอ๋อแถวนี้ ยังอยู่นะคะพี่น้องนะจ๊ะใส่น้ำปลาเพียงนี้นะจ๊ะหลังจากนี้ขึ้นไปจนเต็มขวดแล้วก็จะผสมน้ำส้มนะคะนะจ๊ะก็จะเอิ่นว่า ว่านะคะพี่น้องนะจ๊ะใส่น้ำปลาเพียงนี้นะจ๊ะหลังจากนี้ขึ้นไปจนเต็มขวดแล้วก็จะผสมน้ำส้มนะคะนะจ๊ะก็จะเอิ่นว่า ว่าค่ะไปเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ใหม่นะคะโทรศัพท์โดนน้ำนะคะจอก็จะสีมัวๆนะคะอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะทุกคน นะคะอยู่แถวไหนล่ะอ๋อแถวนี้ ยังอยู่ มันปรีดได้เต็มเต็มถ้วยแล้วนะคะก็เลยแกะออกนะคะก็เลยแกะออกเอามาพักไว้ตรงนี้นะคะประมาณนี้นะคะทุกคน แกะออกมาพักไว้ตรงนี้นี่ดอกขาวๆเห็นไหมคะ นี่เพื่อนเอิญว่าเห็ดปวกเห็ดปวกไก่น้อยจ้ะ เห็ดปวกไก่น้อยนะคะ ค่ะไปเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ใหม่นะคะโทรศัพท์โดนน้ำนะคะจอก็จะสีมัวๆนะคะอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะทุกคน นะคะอยู่แถวไหนล่ะอ๋อแถวนี้ ยังอยู่เดี๋ยวเอา เอาขวดน้ำส้มวางไว้ก่อนเนาะจะพาเพื่อนๆไปดูไปดูเห็ดนะคะทุกคน จะพาไปดูเห็ด เห็ดที่เห็นไว้เมื่อเช้านะคะเป็นเห็ดเห็ดเห็ดปวกน้อยนะคะที่อยู่หมองนี้ ทางก้อนถ้วยนะคะนะคะก็ใส่น้ำส้มนะคะหยอดคนๆให้เข้ากันแล้วก็มันก็จะแข็งตัวนะคะแล้วก็ เราจะใช้ไม้นะ มันปรีดได้เต็มเต็มถ้วยแล้วนะคะก็เลยแกะออกนะคะก็เลยแกะออกเอามาพักไว้ตรงนี้นะคะประมาณนี้นะคะทุกคน แกะออกมาพักไว้ตรงนี้แถวนี้นะคะที่ยังไม่หยอดนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาหยอดยางก่อน ต้นนี้เลยค่ะจะให้ดูน้ำยางนะคะนี่คือ น้ำยาง สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็มาหยอดยางเหมือนเคยนะคะทุกคนงานประจำนะคะที่ต้องทำทุกวันนะคะมากับมอไซค์คู่ใจนะคะวันนี้นะนี่ราคานะคะแล้วทีนี้เราก็จะใส่น้ำส้มนะคะเป็นน้ำส้ม เดินมาฝั่งนี้ค่ะ ไม่รู้ว่ามีเยอะเท่าไหร่นะคะ เดินผ่านเดินผ่านแล้วเห็นเหมือนเห็ดเห็ดปวกน้อยจ้ะ เพิ่นเอิญว่าเห็ดปวกน้อยอยู่แถวนึงนะคะที่ยังไม่เสร็จนะคะทุกคนจ้ะโอ้ยเหลือ หยอดไปหยอดมาเหมือนเหมือนจะเห็น เหมือนจะเห็นเห็ดเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดก่อน นะขวดขวดก็เลยเดินมาเอานะคะน้ำส้มขวดใหม่นะคะก็จะหยอดเหลือหนึ่งส่วนสี่นะคะเนาะประมาณนั้นเนาะนะคะคันยุงกัดค่ะทุกคนนะคะหนึ่งส่วนสี่นะคะทุกคนจ๋านะจ๊ะเราจะใช้หนึ่งส่วนสี่ตอนนี้ฟ้าร้องค่ะทุกคนจ๋าอยู่แถวนึงนะคะที่ยังไม่เสร็จนะคะทุกคนจ๋าโอ้ยเหลือ หยอดไปหยอดมาเหมือนเหมือนจะเห็น เหมือนจะเห็นเห็ดเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดก่อน นะคะไปเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ใหม่นะคะโทรศัพท์โดนน้ำนะคะจอก็จะสีมัวๆนะคะอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะทุกคน นะคะอยู่แถวไหนล่ะอ๋อแถวนี้ ยังอยู่นะทางบ้านนะคะโอ้โหทางบ้านพี่น้องคนเอิญว่าอย่างอันนี้จะเห็นแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู โทรศัพท์ไม่ค่อยชัดเนาะมัวมัวเห็นไหมคะทุกคนแถวนี้นะคะที่ยังไม่หยอดนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาหยอดยางก่อน ต้นนี้เลยค่ะจะให้ดูน้ำยางนะคะนี่คือ น้ำยางเราต้องเก็บเราต้องเก็บใส่ใส่เหมือนเดิมนะคะใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะ มันจะได้แข็งจับกันเป็นก้อนเหมือนเดิมนะคะทุกคนนะคะประมาณนี้จ้ะ ค่ะทีนี้ย่างนะคะน้ำยางพารานะคะ นะจ๊ะทีนี้เราก็จะใส่น้ำส้มนะคะเอาน้ำส้มลงไปนะคะทุกคน เอาน้ำส้มลงไปจ้ะแล้วก็ โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหยอดยางต่อเราจะมา